การนำเสนอข้อมูลเพื่อรับการประเมินโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณ 2564 โรงเรียนบ้านใหม่นาเพียง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2482 ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ตำบลใหม่นาเพียง อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันบริหารงานโดยนาย Pornanan Martsoi ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 7 คน นักเรียนจำนวน 82 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรมนำความรู้ ครูมืออาชีพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการสถานศึกษาโดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ภายใต้นโยบายโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ครูมุ่งมั่นปั้นคุณภาพ 3Q Fit ยุติธรรม ซื่อสัตย์ ปฏิบัติเป็นทีม ที่ผ่านมาข้อจำกัดของโรงเรียนในการจัดการศึกษาคือ ครูไม่ครบชั้น และโรงเรียนมีเขตติดต่อกับตัวอำเภอ ทำให้ผู้ปกครองบางส่วนส่งลูกหลานไปเรียนที่ตัวอำเภอ ซึ่งมีความพร้อมมากกว่าในทุกด้าน ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนจึงนำรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็ก ด้วยระบบคุณภาพ โดยใช้อุ้มลุ่มโมเดล มาใช้ในการปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่คุณภาพผู้เรียนใน 3 ปัจจัยดังนี้ ปัจจัยการมีส่วนร่วม ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชุมชน ท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคส่วนอื่น ๆ เพื่อเชื่อมโยงความร่วมมือทั้งภายใน ภายนอก อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนามี 8 เครือข่าย ประกอบด้วย 1. เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะที่ปรึกษา 2. เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแดง 3. เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน 4. เครือข่ายศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 15 อำเภอแวงใหญ่ 5. เครือข่ายสถานีตำรวจภูธรแวงใหญ่ ครูแด 6. เครือข่ายองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลใหม่นาเพียง 7. เครือข่ายมูลนิธิสุภานิมิตประเทศไทย 8. เครือข่ายเอกชน บริษัทไดนาสตี้เซรามิกจำกัดมหาชน ด้านที่ 2 นวัตกรรม โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็กด้วยระบบคุณภาพ โดยใช้อุ้มลุ่มโมเดล เป็นนวัตกรรมขับเคลื่อนในการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและตรงตามความต้องการ มีกระบวนการการสร้างนวัตกรรมดังนี้ อุ้มลุ่มโมเดล ประกอบด้วย U Unity คือการร่วมมือการวางแผนตั้งเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกัน M Man การสร้างให้บุคลากรมีความรับผิดชอบและมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน L Learner คือการยึดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง U Understanding คือการสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรที่ยึดเอาผู้เรียนเป็นสำคัญ M Management คือการจัดระบบที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ที่เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล E Echo คือการสะท้อนผลและการแบ่งปันในการดำเนินงาน นิยามของคำว่าอุ้มลุ่ม เป็นการทำงานเป็นทีม หรือเป็นหมู่คณะอย่างพร้อมเพรียง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รักใคร่ กลมเกลียว อธิบายตามแผนภาพได้ดังนี้ วงกลมชั้นที่ 1 นอกสุด ประกอบด้วยคำสำคัญ 6 คำ ซึ่งกำหนดขั้นตอนหรือกลยุทธ์ในการดำเนินงานของบุคลากรในโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน วงกลมชั้นที่ 2 ประกอบด้วยการบริหารงาน 4 กลุ่มหลัก โดยผ่านกระบวนการการตรวจสอบการทำงาน โดยวงจรคุณภาพของเดมมิง วงเล็บ PDCA ทฤษฎีระบบ การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ วงเล็บ RBM วงกลมชั้นที่ 3 ประกอบด้วยหลักการ แนวคิดในการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อบรรลุเป้าหมายผ่านการบริหารโดยการใช้โรงเรียนเป็นฐาน วงเล็บ SBM และระบบประกันคุณภาพการศึกษา กลมชั้นที่ 4 คือคุณภาพผู้เรียน หรือความสำเร็จ ความคาดหวังที่จะทำให้เกิดกับตัวผู้เรียน 3 ประการคือ มีศีลธรรม รับผิดชอบสังคม เป็นเลิศทางวิชาการ การบริหารงานสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพโดยใช้อุ้มลุ่มโมเดล อาศัยหลักการแนวคิดทฤษฎี ทางการบริหารที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการปฏิบัติอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการบริหารงาน 4 กลุ่มคือ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ด้านที่ 3 ผลสำเร็จ 1. ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากชุมชนและภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ 2. ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจ เชื่อมั่นและศรัทธาในการบริหารจัดการสถานศึกษา 3. มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น 3 ปีการศึกษาย้อนหลังคือ มีจำนวน 72 คน 76 คน และ 82 คนตามลำดับ ปัจจัยโอกาสทางการศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนและภาคเอกชนในการจัดทำแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมด้านการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการที่เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ติดตามประเมินผลโครงการอย่างต่อเนื่อง และสรุปรายงานโครงการต่อสาธารณชนให้รับทราบ ด้านที่ 2 นวัตกรรม โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็กด้วยระบบคุณภาพโดยใช้อุ้มลุ่มโมเดล เป็นนวัตกรรมขับเคลื่อนในการดำเนินงานเพื่อแสดงให้เห็นถึงโอกาสทางการศึกษาดังนี้ 1. มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เยี่ยมบ้านนักเรียน แจกใบงานนำความรู้ถึงบ้าน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนให้มากที่สุด 2. มีการสำมะโนประชากร ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการอย่างทั่วถึง 3. มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกคน เช่น อาหารกลางวัน อาหารเสริม นม และทุนการศึกษา จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัยของทางร่างกาย มอบอุปกรณ์ในการป้องกันโควิด หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย 4. มีการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังทักษะการดำรงชีวิต เน้นทักษะอาชีพจากครู ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้ และช่วยเหลือครอบครัว เช่น ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ การทำไม้กวาดทางมะพร้าวจากวัสดุในท้องถิ่นเป็นต้น 5. สร้างความสุขในการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายใน และภายนอกห้องเรียน กิจกรรมสันทนาการหน้าเสาธงทุกสัปดาห์ จัดสวนหย่อมให้สวยงามและอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ผลสำเร็จ 1. นักเรียนในเขตพื้นที่บริการได้เข้าเรียนคิดเป็นร้อยละ 100 2. นักเรียนจบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูล 3 ปีย้อนหลังคิดเป็นร้อยละ 100 3. นักเรียนใช้ทักษะอาชีพที่ได้จากการศึกษาเรียนรู้นำไปสู่การมีรายได้และเลี้ยงครอบครัวได้ ปัจจัยด้านคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนและภาคเอกชนในการจัดทำแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมด้านการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการที่เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ติดตามประเมินผลโครงการอย่างต่อเนื่อง และสรุปรายงานโครงการต่อสาธารณชนให้รับทราบ ด้านที่ 2 นวัตกรรม โรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาขนาดเล็กด้วยระบบคุณภาพ โดยใช้อุ้มลุ่มโมเดลเป็นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณภาพการศึกษาดังนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนทางไกลด้วยระบบ DLTV 2. การจัดกิจกรรมภาษาไทยวันละนิด อังกฤษวันละคำ 3. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ ภายใต้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 4. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเน้นย้ำ ทวนซ้ำ และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียนทุกระดับชั้น ด้านที่ 3 ผลสำเร็จ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา 1. รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ให้ไว้ณวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 2. รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เกียรติบัตรระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ผลที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากร 1. นาย Pornanan Martsoi ได้รับรางวัลเสมาปวส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ให้ไว้ณวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 2. นาย Pornanan Martsoi ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ รางวัลโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ปีการศึกษา 2563 3. นาย Pornanan Martsoi ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดี การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ด้านผู้บริหาร จากศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น 4. นายชินกร เค้าแคน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านใหม่นาเพียง ได้รับรางวัลเสมาปบส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ให้ไว้ณวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 5. นางเอ็มออน ประเสริฐสัง ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ด้านครูผู้สอนจากศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น 6. นายผจญนาสูงชน ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ 7. นายชินกร เค้าแคน ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 8. นางวรรณามอนขาม ได้รับรางวัลครูผู้สอนที่มีความมุ่งมั่นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินการอ่าน RT ปีการศึกษา 2562 คะแนนร้อยละ 50 ขึ้นไป ที่เกิดกับนักเรียน 1. เด็กชายณรงค์ศักดิ์ ศรีฉ่ำ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ 2. เด็กชายกฤตริน พรหมทองดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันประเภทเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ 3. เด็กชายธนพล จุมวรรณา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69 4. เด็กชาย ทันทร ศรีผาวงศ์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 69 โรงเรียนบ้านใหม่นาเพียง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาต่อไป และขอขอบคุณคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่เป็นส่วนช่วยให้การดำเนินงานของโรงเรียนสำเร็จลุล่วงด้วยดีเสมอมา